พบกันอีกแล้วนะครับกับเหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับวันนี้ผมจะพามาดูรถมือสองของโตโยต้า sure ที่เรามีอยู่นะครับ มีอยู่หลายคันเลยนะ ตรงนี้ก็มีจอดอยู่นะครับเนี่ยมีอยู่สามคันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายให้ดูถ่ายให้ดู
คันนี้ก็จะเป็น Yaris Cross นะครับ ออกมาจากโรงงานหน้าตาแบบนี้เลยครับ มีไฟ Daytime Running Light สว่างตอนกลางวัน ไฟตัดหมอกหน้า ชุดตกแต่งรอบคันนะครับ สังเกตสเกิร์ตหน้าสวยมาก ชุดตกแต่งซุ้มล้อนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กลายพิเศษ สังเกตดูนะครับ รุ่นนี้เป็นหลังคาดำนะครับ สวยสปอร์ตสุดๆเลยครับ คันนี้เป็นเกรด high นะครับ ท็อปสุด ตั้งขายอยู่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นครับ รถปีใหม่สุดๆนะฮะ ปีหนึ่งเก้า รถใหม่มาก เลขไมล์แค่หลักพันกิโลเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะพาไปดูรถที่มันราคาไม่แพงนะครับ เหมาะกับสภาวะเศรษฐกิจนะปัจจุบันนี้นะครับก็คือช่วงโควิดนะ เศรษฐกิจไม่ดีครับตอนนี้หาเงินยากมากเลยนะครับ อยากจะบอกว่าจะซื้อรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยก็ต้อง คิดให้ดีครับ ตอนนี้พยายามลดหนี้สินนะครับพยายามอย่ามีหนี้สินเยอะนะฮะ ซื้อรถก็ต้องซื้อตัวที่ราคาไม่ไม่สูงมากนะครับ ราคาไม่แพงมากเนี่ยน่าจะมีหลายคันอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้เพียบเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทีละคันเลยนะครับว่าแต่ละคัน ราคาเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเลือกเอาคันที่มันราคาแบบสบายๆกระเป๋ามาให้แล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
แนะนำคันนี้เลยครับ Vios ปี สองพันสิบสอง ครับ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ เกรด J ตั้งขายอยู่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ เลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สังเกตดูสภาพรถเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับ มีการเก็บสีมาให้แล้วนะครับ กันชนหน้า ฝากระโปรงหน้านะครับ เก็บสีมาให้แล้ว จุดเด่นของ Vios รุ่นนี้นะครับ โฉมนี้เนี่ยอยู่ที่ กระจังหน้านะครับ สังเกตดูกระจังหน้าตัวนี้ จะเป็นกระจังหน้าโฉมที่สองนะครับ เกือบโฉมสุดท้ายของ Vios รุ่นนี้นั่นเอง Vios รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ถือว่าอัตราเร่งดีมากนะครับ เหยียบเป็นมานะครับ เนื่องจากว่าเป็นคันเร่งไฟฟ้ารุ่นแรกของ Vios เลยนะครับ ใช้เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ซึ่งมีความทนทานอยู่แล้ว อะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ระบบ อี ซี ที ที่ทนทานและอัตราเร่งดีมากนะครับ เดี๋ยวลองดูทีละจุดเลยครับ กันชนหน้าสวยเก็บสีมาเนียนเลยนะฮะ สังเกตไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ย จะมีความเหลืองนิดๆนะครับ ทำให้เรารู้ได้เลยว่าไฟหน้าสองข้างเนี่ยเหลืองเท่ากัน ไม่มีการเปลี่ยนไฟหน้ามาครับ เพราะฉะนั้นเราอุ่นใจได้คันนี้ไม่มีชนหนักนะครับ ถ้าเราเจอรถคันไหน ไฟข้างหนึ่งเหลือง ไฟอีกข้างหนึ่งใหม่กิ๊ก สงสัยไว้ก่อนเลยว่าข้างที่ใหม่กิ๊กเนี่ยมีการเปลี่ยนไฟหน้ามาอาจจะมีการชนหนักมานั่นเองนะครับ แต่ไฟหน้าของคันนี้เนี่ยเหลืองเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ ความเหลืองเท่ากัน แปลว่าไฟเดิมนะครับ วีออสโฉมนี้นะครับ รุ่นนี้ถึงจะเป็นเกรด J แต่คันนี้มีกุญแจรีโมทมาให้แล้วด้วยนะครับ เป็นล็อกกับปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนิดนึงนะครับ ตะเข็บเนียนนะครับ รอยอาร์คปกติดีนะครับ บริเวณซิลิโคนซีลขอบฝากระโปรงเนี่ยลองกดดูนะครับ อย่านิ่มเกิน อย่าแข็งเกินไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมนะฮะ ผมลองกดดูแล้วนะครับ ส่วนน็อตยึดฝากระโปรงเนี่ยมีรอยถอดนะครับ เนื่องจากว่าคันนี้มีการถอดฝากระโปรงออกมาทำสีนะครับ ตัวหัวน็อตเนี่ยจึงมีรอยถอดแล้วก็มีสนิมขึ้นบ้าง อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ
ผมมีแนะนำอีกจุดหนึ่งในการดูรถนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านล่างสุดตรงชายด้านล่างตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ มันจะมีรอยคล้ายๆกับ ถูกเคลือบด้วยยางอยู่นะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นเส้นๆเลยตลอดตลอดแนวเลย ตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ ไปถึงสุดนู่นเลยนะครับ ไปถึงสุดนู่นเลย เนี่ย สังเกตดูครับเนี่ยมันจะมีเส้นๆอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย พื้นที่บริเวณเนี้ยนะครับ พื้นที่บริเวณนี้มันจะหยาบๆ เหมือนถูกเคลือบด้วยยางนะครับ มันจะไม่เรียบอ่ะ เหตุผลที่ต้องมีเคลือบตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเอาไว้การกระแทก เวลา เวลาพวกสะเก็ดหิน สะเก็ดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้มันจะกันสีได้ดีกว่านะครับ พอเลยเส้นนี้ขึ้นมา ก็จะเป็นสีรถปกตินะครับ รถเดิมๆจากโรงงานเนี่ย บริเวณนี้นะครับ มันต้องมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต้องมีอยู่เหมือนเดิมนะ เห็นไหม ถ้าไม่มีเนี่ยสงสัยไว้ก่อนเลยว่ารถรถต้องโดนชนด้านข้างมานะครับ ตรงนี้มันทำกันใหม่ยากมากนะครับ โอ้น็อตเดิมหมดเลยเนี่ย เห็นไหมน็อตเดิมหมดเลยไม่มีรอยสนิม นะครับเดิมหมดเลย แจมแจมตัวนี้ด้านข้างถือว่าเนียนนะ สวยๆเลยคันนี้ Vios เกรด J นะครับ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะ มาดูตะเข็บหลังกันดีกว่า ขอบฝากระโปรงนะครับกดแล้วมันก็จะ feeling แบบไม่นิ่มไม่นิ่มเกิน ไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปนะครับอย่างนี้ขอบฝากระโปรงเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมแน่นอนโอเค อ่ะมาดูด้านล่างหน่อยสิ เปิดขึ้นมาดูหน่อยข้างล่าง ข้างล่างเป็นยังไง สังเกตดูนี่เห็นไหมมี ยาแนวซิลิโคน สีครีมครีมเนี่ยที่ป้ายอยู่เนี่ย ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ครับว่ารถคันนี้ท้ายเดิมนะ ถ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถเมื่อไหร่เนี่ยสงสัยไว้ก่อนเลยโดนมานะครับ เนี่ยขอแค่มียาแนวอย่างเงี้ยฮะสกปรกสกปรกสีครีมครีมป้ายอยู่อย่างนี้นะฮะ เนี่ยคือเดิมๆครับไม่มีชนท้ายมาแน่นอนตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ เอ่อถือว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่ทันสมัยนะรถเมื่อสมัย โอ้สิบกว่าปีแล้วอะ ตั้งแต่ปี สองพันหก สองพันเจ็ด นะครับก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วอะเป็นยี่ห้อแรกๆเลยนะครับที่เอาเข้ามาใช้ในรถยนต์ ห้าที่นั่งนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าดียังไง พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยเวลารถขับช้าๆมันจะเบาครับ แต่พอรถวิ่งเร็วขึ้นมันจะหนักขึ้นครับเรียกว่าปรับน้ำหนักตามความเร็วรถยนต์ซึ่งถือว่าปลอดภัยมากนะครับ รถปี สองพันเจ็ด ปี สองพันหก ปี สองพันสิบสอง โตโยต้ามีแล้วนะ เนี่ยน่าใช้มากเลยพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ power ไฟฟ้า มาพร้อมเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับแล้วก็ มีแอร์ปกตินะครับแอร์เย็นมากคันนี้ผมมีใช้อยู่ที่บ้านคันหนึ่งนะครับแอร์เย็นมากเครื่องแรงมากรถทนมากนะครับเก็บไว้ใช้กันได้เลยนะฮะ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน นะ เกียร์เกียร์ทนมากนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีนะครับตัวนี้ขึ้นเขาลงเขาสบายเลย เป็นระบบเกียร์ อี ซี ที นะ ทน อัตราทดแรงนะครับ เร้าใจครับคันนี้ ลองดูลองดูสภาพยังใหม่อยู่เลยอ่ะ ดูดิ ห้องโดยสารใหม่มากอ่ะ ห้องโดยสารยังใหม่อยู่เลยนะครับ เนี่ยดูหลังคาเห็นไหมอ่ะดูหลังคาหลังคา เนี่ยถือว่าใหม่นะสะอาดต่อเดี๋ยวผมพาไปดูอีกคันหนึ่งต่อเลยแล้วกันนะนี่คันนี้เลย คันนี้แจ๊ส นี่ สวยๆเลยครับ คันนี้รถใหม่มากเลยนะเดี๋ยวผมพาดูเลยอ่ะ ปี ศูนย์แปดนะครับ ไมล์แสนสาม ราคาตั้งสองแสนห้าหมื่นบาทโอ้โห ราคาเร้าใจมาก โอ้ซื้อไปขับรับสาวนะหล่อๆเลยคันนี้ เห็นไหมเนี่ยโฉมนี้เลย ขอดูไฟหน้าหน่อย ไฟหน้าเดิมไฟหน้าเดิม สองข้างเหมือนกันนะครับไฟหน้าเดิมนะ สภาพรถก็จะมีรอยขีดข่วนบ้างนิดหน่อยเล็กน้อยนะครับ แต่รถเนี่ยสภาพคือเอาไปใช้งานได้เลยพร้อมใช้งานนะครับ กระจกมองข้างต้องหาเปลี่ยนนะตัวครอบตัวนี้คงไม่แพงครับแต่ว่าจะมีแยกชิ้นขายหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ลองสืบกันดู อีกฝั่งก็ลอกนะเนี่ย ลอกเหมือนกันเลยสองฝั่งนะครับ ด้านในด้านในโอ้โหด้านในสวยนะ นี่ยังใหม่อยู่เลย เกียร์ออโต้นะครับ ไมล์แสนสามนะคันนี้ พูดถึงรถแจ๊สเนี่ยเขาก็ออกแบบได้สวยนะครับ ห้องโดยสารมันดูสปอร์ตอ่ะนะครับ เนี่ยรถเขาสวยนะ Honda Jazz นะครับเห็นไหม ปีศูนย์แปดนะครับราคา สองแสนห้าหมื่น แค่นั้น คิดค่างวดออกมาเนี่ยอยู่ไม่กี่พันนะครับ สนใจก็ทักมานะครับเดี๋ยวผมคำนวณค่างวดให้นะ ก็ไม่มีอะไรนะตะเข็บสวยนะครับ ตะเข็บยังเนียนอยู่นะตัวนี้ เครื่อง วีเทค นะเครื่อง วีเทค นะตัวนี้ วีโก้คันนี้ก็น่าสนใจนะครับคันนี้เป็นกระบะแคปนะครับ คันนี้ราคาตั้งอยู่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นกระบะแคปที่เสริมช่วงล่างเสริมแหนบมาแล้วนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเลขไมล์ สองแสนสามหมื่น นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสอง สองจุดห้า เกรด J นะครับเกรด J เกรด J ก็สังเกตที่กระจังหน้าครับจะเป็นสีดำดำด้านนะ รถเป็นสีบอลทองนะไม่ใช่บอลเงินนะครับ เพราะว่าในเล่มเขาลงว่าสีน้ำตาลน่ะน่าจะเป็นสีบอลทองนะครับ สนใจทักมานะ ปี สองพันสิบสอง นะครับไมล์ สองแสนสามหมื่น ราคาตั้งอยู่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะเดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างเลย เผื่อลูกค้าท่านไหนต้องการรถกระบะแคบนะครับ แต่ว่าอยากจะเสริมช่วงล่างบรรทุกของหนักนะครับ มาดูสิเสริมเนี่ยไปกี่กี่แผ่น คันนี้เสริมแหนบเพิ่มอีกโอ้เยอะเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า คันนี้เสริมแหนบเพิ่มอีกฝั่งละห้าแผ่นนะครับ เนี่ยฝั่งละห้าแผ่น เห็นไหมฝั่งละห้าแผ่น
แต่เพลายังเป็นเพลาเดิมอยู่นะครับ เพลาเดิมแล้วก็ ไม่มีการเสริมโช้คนะ ไม่มีการเพิ่มโช้คก็คือใช้โช้คเดิม กับเพลาเดิมนะครับ ดูจากลักษณะการเสริมแล้วเนี่ยคันนี้น่าจะบรรทุกได้ ประมาณสองตันถึงสองตันครึ่งไม่เกินนี้นะครับ เต็มที่ผมผมเอาให้สองตันแล้วกันอะ สองตันน่ะกำลังดีนะครับ เพราะว่าปกติถ้ารถที่บรรทุกสามตันได้เนี่ย ต้องเสริมโช้ค ต้องเพิ่มโช้คอีกนะครับ ส่วนรถที่บรรทุกห้าตันเนี่ยก็ต้อง เพิ่มเพลาลอยอีกตัวหนึ่งต้องเปลี่ยนเพลาลอยนะครับแต่อันนี้เป็นแค่เพลาเดิมแล้วก็โช้คเดิมนะครับ ก็น่าจะบรรทุกได้ไม่เกินสักแถวสองตันน่ะกำลังดีนะครับหนึ่งสอง สาม สี่แล้วอ่ะเอาคันที่ห้าอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เห็นไหมข้างหลังผมเนี่ย เป็นรีโวนะครับปีอะไรเนี่ย เป็นรีโวปี สองพันสิบแปดโอ้โหใหม่มากเลยนะ รีโวปีสองพันสิบแปดนะครับไมล์ประมาณ สี่หมื่น นิดๆ สี่หมื่นหกร้อย นะครับ แล้วก็เป็นโฉมเขาเรียกโฉมหน้าหล่อโฉมที่ขายดีที่สุดนะครับตัวเนี้ย มันจะเป็นรุ่น อ่า สองจุดห้า อี เป็น E Plus ด้วยนะมีกล้องมองหลังมีหน้าจอ ดี วี ดี นะครับเดี๋ยวพาไปชมเลยนะครับนี่คันนี้เลย รีโว นะครับแต่เป็น E Plus เพราะว่ามีกล้องมองหลังมาให้ด้วยเห็นไหมครับนี่กล้องมองหลัง ถ้าเป็นตัว E Plus จะมีกล้องมองหลังแบบนี้ นะครับ อ่า E Plus ครับ E Plus ตัวนี้ขายดีมากเลยนะ เนี่ยตอนรีโวโฉมปี สองพันยี่สิบ ออกนะครับถามกันใหญ่เลยรีโวโฉม สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด ยังมีขายอยู่ไหม นี่ไงจอดอยู่นี่ไงไม่เห็นมีใครมาซื้อเลย เนี่ย โฉมเนี้ยโฉมหน้าหล่อ สังเกตดูนะครับ E Plus เนี่ยไฟหน้าเขาจะเป็น โปรเจคเตอร์แล้วก็มี Light Guiding ด้วย เห็นไหมอย่างนี้ สวยๆเลยเนี่ยโฉมเนี้ยสองพันสิบแปด ราคาตั้งขายอยู่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับ ป้ายแดงเนี่ยตั้งอยู่ประมาณ แปดแสน นะครับ อันนี้รถแค่ไม่กี่ปีเองปี สองพันสิบแปด เพิ่งจะสามปีเองนะครับ สองสาม ปี สภาพใหม่มากอ่ะคันนี้คันนี้วิ่งอยู่ประมาณ สี่หมื่น วิ่งอยู่ สี่หมื่น กับอีกหกร้อยโลแค่นั้นเองนี่เห็นไหมข้างในสวยนะพวงมาลัยเนี่ยจะมีฟังก์ชันปรับเครื่องเสียงได้นะครับแล้วก็เป็นหุ้มหนังด้วย เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือรับวางสายผ่านพวงมาลัยได้นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับหน้าจอเป็นหน้าจอ ดี วี ดี มีช่องใส่แผ่นด้วยเห็นไหมครับ เนี่ยมาครบเลย กุญแจรีโมทพร้อมกล้องมองหลังไฟหน้า Daytime Running Light
เป็น light guiding มาเลยนะ มีโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้เรียกว่า สองจุดสี่ E plus นะครับ มาครบเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ cab Prerunner คันนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายนะ เห็นไหมนี่เกียร์ออโต้ มี Sequential Shift นะครับ บวกลบด้วยเหมือนเกียร์ธรรมดาเลย ขับขี่เร้าใจนะฮะ ครบตัวนี้ครบ ราคาตั้งอยู่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูต่อนะครับ ยังมีอีกหลายคันนะครับ อีซูซุก็มีนะ แต่ตอนนี้เวลามันเหลือน้อยแล้วผมต้องกลับบ้านแล้วนะครับ เอาเป็นว่าผมจะถ่ายรอบๆให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง มีรุ่นไหนบ้างนะครับ หน้าตาแบบไหน ตัวนี้หน้าอย่างนี้นะ ใครสนใจบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้นะครับ ทักไลน์มานะ ทักไลน์ทักเพจมานะครับ สนใจคันไหนนะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับ เซียนต้าก็มีนะ คันนี้ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะครับ ตัวท็อปสุด คันนี้ไม่แพง คันนี้อยู่หกแสนกว่าเองตัวท็อปสุดนะครับ น่าใช้นะตัวเนี้ย ประตูสไลด์ไฟฟ้าครับ ใหม่มาก อันนี้น่าจะปี สองพันสิบเก้า นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวดูให้เลยอะเซียนต้าคันนี้ ห้าเจ็ดหนึ่งแปด คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะ ใหม่มากเลย ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ สองฝั่งเลย ตัวนี้ หกแสนกว่าบาท ทักมาเลยนะ นี่ ซี เอช อาร์ ใหม่ๆเลย สีเขียวก็มี ใหม่ๆเลยนะครับ สวยๆเลยคันนี้ อ้าวจะเอาคันไหนอีกนี่ Nissan X-Trail ก็มีนะครับ สนใจทักมานะ Nissan X-Trail ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดด้วยนะครับ สังเกตดูมีแถบสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยไฮบริดนะครับ เครื่อง สองพัน นะครับตัวนี้ ถ้าสนใจทักมานะครับ ทักไลน์มาเลย อ้าวมี เอ ที ด้วยอ่ะ เอ ที คันนี้ใหม่ๆเลยครับ ปีอะไร คันนี้ไม่มีข้อมูลอ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดสนใจทักมาแล้วกันนะครับ อ่าผมมีคันนี้ด้วยนะ คันนี้เป็นรุ่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูท่านท้ายรถก่อน คันนี้ตัวท็อปเลยนี่ อ่าคันนี้เกรดท็อปนะครับ คันนี้เป็นเกรดท็อปเลย มีคลิปฉลามนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนี่ อันนี้แต่งเพิ่มนี่ สปอยเลอร์หลังแต่งเพิ่ม เกรด S นะครับ ตัวท็อป อ่ะเดี๋ยวถ่ายเก็บให้นะครับก่อนจะกลับบ้านนะ โอ้ยเซนต้าผมมีสองคันเลยอ่ะเซนต้าเนี่ย คันนี้ราคาเท่าไหร่ หกแปดหกห้าคันนี้ตัวท็อปเหมือนกันนะ คันนี้ปีสองพันสิบหกนะตัวนี้ถูกกว่านะตัวนี้อยู่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับสองบานเพราะเป็นเกรด V ตัวท็อปสุดนะครับ น่าใช้นะตัวเนี้ย เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า โหตัวนี้สวยเลยนะครับ นี่เซียนต้าสวยๆเลย ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับสองฝั่งนะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับเบาะหนังนะ นี่มันรถผู้บริหารชัดๆนะครับสุดยอด เอาไปใช้ที่บ้านก็ได้นะครับ ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับส่งภรรยาไปซื้อกับข้าวตอนเช้า ขับไปรับผู้บริหารที่ทำงาน สุดยอด ข้างในก็สวยนะนี่เนียนๆเลย เกียร์ออโต้นะครับ หน้าจอ ดี วี ดี พวงมาลัย หุ้มหนังด้วยนะแล้วก็จะมีปรับฟังก์ชันเครื่องเสียง ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะครับ แค่หน้าจอ ดี วี ดี ก็คุ้มแล้วอะ เนอะแล้วก็แอร์ออโต้ด้วยครับ เกียร์ออโต้นะครับ ยังมีตัวนี้ด้วยนี่ตัวนี้ นำเสนอเลย ตัวนี้จะเป็น ทีวีจอกลางเห็นไหม โอ้ไฮโซอ่ะ โอ้วีออสคันนี้ก็สวยนะ โฉมปัจจุบันเลยครับคันนี้ สุดยอด ปีอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ วีออสเกรด High นะครับตัวท็อปสุดนะคันนี้ปีสองพันสิบเก้านะครับ ราคาตั้งขายก็อยู่ ห้าแสน กว่านะครับคันนี้ ตัวท็อปสุดปกติเนี่ยราคาตั้งขายอยู่ เจ็ดแสน กว่านะครับตัวท็อปสุดแต่คันนี้อยู่ ห้าแสน กว่านะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับตัว High นะ ไฟหน้ามี light guiding ให้ด้วยนะครับมี daytime running light ให้ด้วยนะครับ อ่าดูด้านหลังกันดีกว่า ล้อแม็กตัวนี้ขอบสิบหกนะครับ ด้านหลังก็สวยๆเลยนี่เห็นไหม ตัวท็อปสุดนะครับเกรด High จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยเห็นไหมนี่ มีกล้องมองหลังให้ด้วยตัวนี้ มาครบอะครับแปลว่าเครื่องเสียงก็ต้องเป็นหน้าจอ ดี วี ดี ด้วยนะ ตัวนี้แค่ห้าแสนเจ็ดเอง อ่ะมาดู Altis ดีกว่านี่คันนี้คันนี้ Altis Altis คันนี้ เป็น Altis ไฮบริดนะครับ ไฮบริดเนาะ ตัวนี้ชุดแต่งครบเลยอ่ะ Altis ไฮบริดคันนี้ ปีสองพันสิบเก้านะครับ เดี๋ยวดูข้างหน้ากันดีกว่า โหสวยสวยคันนี้สวย ปีสองพันสิบเก้านะครับ ตัวนี้ไมล์วิ่งแค่สามหมื่นเองอะนะครับไมล์วิ่งแค่สามหมื่นเอง ราคาตั้งอยู่แปดแสนต้นนะครับ แปดแสนสามหมื่นแปดพันนะครับตัวนี้ วันนี้ก็เอามาให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ทักมาเลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไลน์ลิงก์ เฟซบุ๊ค ไว้ใต้คลิปนะครับสามารถทักมาคุยกันได้นะฮะสนใจคันไหนแจ้งมาเลย อยากทราบค่างวดคันไหนแจ้งมาเลยนะครับทักมาได้เลยทุกคันนะครับเป็นรถของ Toyota sure หมดเลยนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ขายอย่างเดียวนะผมรับซื้อรถยนต์มือสองทุกยี่ห้อด้วยนะครับแล้วก็ ให้ราคาสูงด้วยนะทุกยี่ห้อนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจจะเอารถมามาเทิร์นจะเอาคันเก่ามาขายทักมาได้เลยนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ เอารถคันเก่ามาแลกเงินได้นะครับเอามารีไฟแนนซ์ก็ได้เอามาขายเอามาเทิร์นได้ให้ได้เงินกลับไปนะครับตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีต้องต้องอย่างนี้แล้วอ่ะมีรถขายรถมีบ้านขายบ้านนะครับซื้อรถก็อย่าซื้อรถราคาแพงอย่าเป็นหนี้เยอะนะครับซื้อรถราคาถูกๆตอนนี้มือสองก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ทิ้งทิ้งลิงก์ เฟซบุ๊ค ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ให้ด้วยนะครับสนใจคันไหนทักมานะครับแล้วก็ผมฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะฮะเหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ